การ์ตูน Lovely Sakura ตอนเล่ห์ร้ายเงาริษยา อี พี ที่สิบเอ็ด อะไรกันคะ เช็คเนี่ย ฉันเป็นคนเซ็น ทำไมขึ้นเงินไม่ได้ เออ คือ ต้องขอโทษคุณลูกค้านะคะ ลายเซ็นไม่ตรงกันนะคะ โถเอ้ย บัตรประชาชนก็มีก็เห็นอยู่ เรื่องมากจริง ขอโทษด้วยค่ะ แต่ถ้าเซ็นไม่เหมือนเดิม ก็ทำธุรกรรมอะไรไม่ได้นะคะ
ตอนนี้ทุกคนก็ได้ยินคลิปเสียงนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างล่ะคะ
ฉันว่าไม่น่าเป็นไปได้นะคะ ที่ความจำเสื่อมแล้วลายเซ็นจะไม่เหมือนเดิมน่ะ ยายการ แต่พี่ว่าแค่คลิปเสียงแค่เนี้ย มันยังไม่พอหรอกนะ
ใช่ครับ ผมเห็นด้วย อย่างน้อยก็ควรมีลายนิ้วมือ หรือไม่ก็การตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ก็ขอบคุณคุณการวรินทร์นะครับ ที่บอกความจริงออกมา
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันควรจะทำตั้งนานแล้ว
พี่องศาเป็นอะไรไปอะคะ เอาแต่ดื่มตั้งแต่กลางวันแล้วนะ ขอร้องล่ะ อย่าเพิ่งมากวนพี่ เม เดี๋ยวสิคะ พี่องศา นี่คือเมลยาตัวจริงนะคะ เมสู้มันไม่ได้ตรงไหน พี่องศาหันมาคุยกับเมก่อน พี่องศาเปิดเดี๋ยวนี้นะคะ เมบอกให้เปิดไง พี่องศา เมรยาไม่ใช่ว่าเธอสู้เขาไม่ได้ แต่เป็นเพราะฉันรักเมธิดาต่างหาก รักทั้งๆที่เขาไม่รัก
นี่เจ้าตัวน้อย ฉันจะแย่อยู่แล้วนะ
ไหวไหม หนูการวริน
ทานอะไรก็อาเจียนออกมาหมดเลยค่ะ
แย่จริง แบบเนี้ยถ้าเป็นพวกผลไม้คงพอไหวนะ
ผมกะไว้อยู่แล้วเชียวว่าต้องเป็นแบบนี้
อ้าว คุณพานุ หอบอะไรมาคะเนี่ย
พอดีว่าเท่าแก่เจ้าของสวนที่ผมไปช่วยงานนะครับ แกให้ผลไม้มาเพียบเลย
ว้าว โชคดีของหนูการวรินนะคะ ที่ได้คุณพานุมาเป็นพ่อบ้านจำเป็น
แบบเนี้ยค่อยยังชั่วค่ะทานได้เยอะเลยขอบคุณนะคะคุณพานุ
ไม่เป็นไรหรอกครับอะไรช่วยได้ก็ช่วยๆกันนะครับ
ตั้งแต่พี่เมย์ไปทำงานที่ร้านอาหารก็ได้คุณนี่แหละค่ะที่ช่วยดูแลฉัน ขนาดฉันเป็นคนนอกแท้ๆนี่ถ้าเป็นภรรยาของคุณเองคุณคงดูแลอย่างดีเลยนะคะ
แน่นอนครับถ้าวันหนึ่งผมมีภรรยาผมไม่ให้เขาลำบากแน่
พี่เมย์ฉันเพิ่งจะมารู้ตัวว่าฉันพลาดไปก็วันนี้ล่ะไม่อย่างนั้นฉันคงมีโอกาสได้เป็นเจ้าสาวของผู้ชายดีๆแบบนี้
คุณการวรินทร์เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อเปล่าค่ะฉันแค่คิดอะไรเรื่อยเปื่อย พี่เมย์ที่พี่ไปทำงานร้านอาหารใกล้ๆเนี่ยพี่ตั้งใจจะเก็บเงินของคุณปาหนันเอาไว้ให้ฉันเรียนใช่ไหม ความจริงพี่ไม่น่าต้องลำบากขนาดนั้นเลย
ยายการ เธอก็รู้นี่ว่าคุณแม่น่ะเขาฝากความหวังเอาไว้กับเธอนะ
พี่เมย์ที่ผ่านมาฉันรู้สึกละอายแก่ใจเหลือเกินฉันเหมือนคนตามืดบอดที่มองไม่เห็นความดีของพี่สักนิด
ไม่เอาน่ะ แกกำลังท้อง อย่าเครียดเลยนะ
จริงสิคลิปเสียงนั่นน่ะพี่เมย์เก็บเอาไว้นะฉันไม่แน่ใจว่าถ้าฉันกลับไปฉันจะรักษามันไว้ได้หรือเปล่า ฉันส่งให้แล้วนะ อะโอ๊ยทำไมรู้สึกแปลกๆแบบนี้กะกำหนดคลอดก็เดือนหน้านี่
หรือว่าจะคลอดก่อนกำหนด ยายการแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่โทรตามคุณพานุก่อน ฮัลโหลคุณพานุ ยายการเจ็บท้องค่ะ รีบมานะคะ
อะไรกันคุณเปมิกา เงินแค่เนี้ยขนหน้าแข้งคุณคงไม่ร่วงหรอกนะ ฮะถามว่าทำไมต้องให้เงินผมงั้นเหรอ ใช่ ผมทำงานไม่สำเร็จ แต่อย่าลืมนะ ผมหนีตำรวจอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าผมโดนจับ คุณนั่นแหละที่จะซวย
เมพักเนี้ยลูกใช้บัตรเครดิตรูดเงินมากเกินไปแล้วนะลูก
โอ๊ย แล้วนี่คุณพ่อจะบ่นทำไมคะ บ้านเราก็ออกร่ำรวย
ที่พ่อพูดน่ะพ่อแค่ไม่เคยเห็นเมย์ใช้เงินในเดือนเดียวเยอะขนาดนี้
อย่าลืมสิคะ ยังไงทรัพย์สินทุกอย่างก็เป็นของเมย์อยู่แล้ว หรือคุณพ่อจะเก็บไว้ให้พวกตัวปลอมมันมาถลุง
เมย์
ออกมาจากโรงพยาบาลก็เรื่องมากทันที แบบเนี้ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อ้าว คุณน้าปาหนันไม่มีมารยาทเลยนะคะ มาแอบฟังเหรอ
เปล่าเปล่านะฉันแค่จะมาถามพี่ชายว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า โอ๊ยเมลยา
ทีหน้าทีหลังก็อย่ามาแอบฟังแบบนี้อีกนะคะ
อะโอ๊ยคิ้วแตกนี่นา
นี่ใครอยู่แถวเนี้ยก็ช่วยเอายามาทาให้คุณน้าปาหนันด้วยแล้วกัน เฮ้ย เสียอารมณ์
กระแทกผนังเมื่อกี้ปวดหัวไปหมดภาพมากมายทำไมถึงได้แล่นเข้ามา
โอ้โอเป็นเด็กดีนะ หลานสาวป้า ไม่ใช่สิ ลูกสาวของแม่ต่างหาก
ขอโทษนะพี่เมย์ที่ทำให้พี่ต้องลำบาก
ยายการเลิกพูดประโยคนี้สักที พวกเราน่ะตกลงกันแล้วนะณดา หนูชื่อณดานะลูกนะ ต่อไปเนี้ยมาเป็นลูกสาวของแม่ วันนี้ไปเรียนตามปกตินะยายการ เดี๋ยวเรื่องณดาพี่จัดการเอง เอ้ากลับมาเรียนแล้วเหรอการ
อืม ดีขึ้นแล้ว
ผมรู้ว่าคุณกังวลใจ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ คุณเมธิดา
ไม่เป็นไรค่ะคุณพานุ ฉันเชื่อว่าฉันต้องทำได้ นั่นมันไอ้พานุ แล้วก็เมธิดา ไม่จริงอะนั่นเด็กทารก หรือว่าพวกเขา
ให้ผมรอไหมครับ คุณเมธิดา
ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างต้องเรียบร้อย
งั้นก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
ไม่เป็นไร เมธิดา ยังไง เธอก็ไม่มีสิทธิ์สมหวังในความรักอยู่แล้ว คุณพ่อคุณแม่รอเธออยู่หลังบานประตูนั่น ใกล้จะจบแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้เหลืออีกแค่ สอง อี พี เท่านั้น สามารถดูย้อนหลังทุกตอนได้ใน playlist ที่แปะเอาไว้ค่ะ ถ้ารักและชอบหมู่บ้าน Lovely Sakura ก็อย่าลืม support ด้วยการกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ